ผมรู้สึกว่าผมชอบเสียง อ่าผมชอบเสียงเอ่อพี่ พี่แอลกอฮอล์มากเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ดูเพลงของพี่แอลกอฮอล์เขา นะครับ แล้วก็ผมก็ชอบมากๆแต่ตอนนี้ก็มีข่าวดราม่าก็คือเกี่ยวกับบอสกับอ่า พี่ลำไยนะครับนักร้องนักร้องลำไย ตอนนี้ก็วุ่นวายกันมากๆเลยทุกคนโอ้โหแบบ ผมก็สงสารอะ ฝ่าย ฝ่ายของผู้ชายก็น่าสงสารนะครับฝ่ายของผู้หญิงก็ ก็ประมาณนั้นเลยนะทุกคน ผมก็ออกข่าวออกข่าวผมก็รอฟังฟังรอดูใน TikTok ผมก็เข้าไปดูเอ่อพี่แอลกอฮอล์เขาก็ ระบายความในใจ ต่างๆนะทุกคน ก็ขอให้สู้ๆนะครับทุกให้กำลังใจพี่เขานะครับ พี่แอลกอฮอล์กับแอลกอฮอล์กับอ่าพี่ลำไยนะขอให้สู้ๆนะครับ ถึงแม้ถึงแม้ว่า อ่าจะมันจะไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วก็ก็ตามนะใช่ว่าน้องผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะ ผมชอบดูข่าวอะ <laughs> แต่ผมก็ชอบผมชอบเสียงพี่แอลกอฮอล์มากๆนะครับ แล้วก็ลำไยเพราะว่าลำไยเขาเสียเป็นเอกเอกลักษณ์ของเขาเลยเสียแบบอื้อหือ ได้อะผมชอบ